เต้าไปเร็ว ไปเร็ว หนาวมากทุกคน โอ้โห สวัสดีครับผมพนมกรนะครับและในวันนี้ ผมก็มาเอาปลานะครับ หาปลากิน ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนในถิ่นนะครับ ก็ ปลาเนี่ยจะกินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ในรอบนี้เนี่ย พาคนต่างถิ่นไปด้วยนะครับอยู่ทางแม่สอดนู้นนะครับ มากันสามคน แล้วก็พอผมคนในถิ่นอีกสามคนนะครับเป็นหกคน แล้วก็ หมาตัวหนึ่งนะครับไอ้เต้านั่นเองนะครับ ในป่านี้นะครับก็เป็น ป่าที่บอกได้เลยว่าดิบชื้น ป่าที่ตอนนั้นผมไปจับกบภูเขาแล้วผมมานอนครับ โอ้ ขนนก นี่ คาดว่าน่าจะเป็นขนนกเปล้านะครับ เดินทางกันยาวๆนะครับ จากนี้ไปข้างล่างเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เบ็ดเสร็จ เยี่ยม เดินทางไกลนะครับในรอบนี้ ไอ้เต้าไหนแน่มาก
ตัว
ตัว โอ้โห โอ้โห
จะได้จะได้สามารถก็อยู่ตัวสามสับ แน่นอน
นี่นะครับเมื่อกี้มีชุดหนึ่งมานะครับนี่ อยู่ข้างล่างนู้นเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู อาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าก็น่าจะเห็นอยู่นิดนึงนะครับ นี่ อันนี้ก็คนหนึ่งนะครับ มาชุดหนึ่ง มาหาปลาเหมือนกันนะครับ ในช่วงนี้ ช่วงนี้ไปถึงหน้าร้อนเนี่ยก็เป็นช่วงที่ เอ่อน่าเล่นน้ำนะครับ คนก็มักจะเล่นน้ำ ต้องข้ามน้ำสองทอดนะแม่น้ำเนี่ยมัน มันคดไปไปมาๆนะครับ เนี่ยข้ามไปรอบนึงแล้วก็ฝั่งนู้นก็คดมาอีกก็ต้องข้ามอีกรอบนึงอีกทอดนึง นี่นะครับที่เมื่อกี้ผมบอกว่า มาชุดแรกนะครับ มาคนเดียว นี่ต้องข้ามน้ำทอนนี้ทอนนี้ไปฝั่งนู้นนะครับ เฮ้ยผมขอข้ามก่อน แต่ว่ามันเห่าอะไรไม่รู้นะครับ
你好了，
กระรอกหรือเปล่า
ตัวไหน
เอาเลยเอาเลย ไม่รู้ว่ามันเห่าอะไรนะครับน่าจะกระรอก
我有你教教你的。要打开哈，
เอาข้าวเอาอะไรเก็บไว้นะครับ
你三招弄了。
แล้วก็เดี๋ยวมากินข้าวเที่ยงตรงนี้
哦，我火车站。
มาถึงแม่น้ำแล้วนะครับ นี่เลย ตะข่ายหรือว่าเอ็นนะครับที่วันนั้นพวกผมผูกด้วยกัน ก็ เดี๋ยวผมจะผูกกับไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ก็ตัวนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะเจาะให้มันเป็นรูนะครับแล้วก็ร้อยเชือกเข้าไป โดยผมจะใช้ไม้ตัวนี้เนี่ยช่วยยัดเข้าไปนะครับ นี่นะครับก็ได้ไปแล้ว ต่อไปก็เอาเชือกฟางนะครับ นี่เชือกฟางนี้สีแดงนี้นะครับ ร้อยเป็นด้ามจับนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาฝั่งนี้นะครับตามพวกนี้เลย แค่นี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปลองดูกันนะครับ โดยการที่มาหาปลาแม่น้ำอย่างนี้นะครับสิ่งต้องสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับก็คือ ก้อนหินมันลื่นนะครับ ผมก็เอาตาข่ายของผมเนี่ยหรือว่าเอ็นดักปลานะครับวางไว้ตรงนั้นซึ่งผมก็จะเดิน ไล่ปลาให้เข้าไปติดนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ โอ้เหมือนจะได้ตัวหนึ่งโอ้โหโอ้โหตัวอย่างใหญ่นะครับตรงนี้ โอ้โหเดี๋ยวผมจะลอง จมน้ำเข้าไปดูนะครับ นี่ทุกคนผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะครับแต่ว่ากล้องของผมเนี่ยดำน้ำไปน่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับ โอเคผมขอแกะออกมาก่อนว่าใหญ่แค่ไหนนะครับ นี่ครับทุกคน ตัวโคตรใหญ่โอ้โหได้แล้วตัวแรกหวานเจี๊ยบนะครับ ปลาพวกนี้เนี่ยกินขี้ได้เหมือนกันนะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบแน่นอนย่างกินเนี่ยของแซ่บนะครับหรือจะต้มจะอะไรก็ได้นะครับ เฮ้ไปหาต่อนะครับ ใส่ถุงไปเลยนะครับ โอ้โหตัวโคตรใหญ่ ไปต่อครับ แกะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหากันต่อ ได้สองตัวแล้วนะครับวันนี้ ได้กับข้าวแล้ว โอ้ยติด โอ้ นี่มันจะติด หนีได้ ครับ ล้มไปแล้วนะครับ ต้องระมัดระวัง จบ โดนไหมโดนไหม ติด โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห หลุดหรือเปล่า ตัวใหญ่นะครับ โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ว้าย ตัวโคตรใหญ่ นี่เลย ตัวใหญ่พอๆกับตัวเมื่อกี้นะครับ เอ็น เอ็นลูกนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคัดไซส์นะครับ ได้แต่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เท่านั้น ตัวเล็กเนี่ยอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ว่าตัวใหญ่กว่านี้ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเหมือนกันนะครับแต่ถ้าตัวประมาณนี้ ได้นะครับติดดี ก็มาพักกินข้าวเที่ยงตรงนี้นะครับ จะก่อไฟ ต้องหุงหาทำอาหารก่อนนะครับ
เอาชีวิตรอดในป่า
เอาชีวิตรอด <laughs> รอดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องรอดู
เอาเอาไปก่อน ชีวิตรอดแต่ไม่รอด
นี่นะครับ แม่น้ำสายนี้ก็คือ แม่น้ำภูเขาที่วันนั้นผมผมไปจับ กบ กล้วยขาสั้นกับกบกล้วยนะครับ นี่เดินตามแม่น้ำสายนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เต้าเคยมาแล้วนะครับ มันรู้ทางแล้วเนี่ยมันไปก่อนแล้วนะครับ ส่วนผมมาทำอะไรนะครับ ผมมา เมื่อกี้ผมเอาข้าวนะครับ ซ่อนไว้ตรงนี้ ถุงอันนี้ก็เดี๋ยวไว้ใส่ปลากลับบ้านนะครับ มันจะได้ เอ่อ ไม่เปียก ตูดนะครับอืมถ้าเปียกตูดเนี่ยบอกเลยว่าแสบแน่นอนนะครับ ข้าวผมอยู่นี่ นี่นะครับ ที่ผมซ่อนไว้ โอเค ก็ รอดูว่า จะรอดหรือเปล่านะครับ วันนี้เอาชีวิตรอดนะครับ รอดอยู่แล้วแหละนะครับ มากันหลายคนนะครับ ช่วยกันทำอาหารอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีไฟแช็กก่อไฟได้ก็ถือว่ารอดแล้วนะครับ ขอแค่มีข้าวก็รอดแล้วนะครับ โอเค ไปกันเลย
หลับรถรัว
รถรวยได้จ้องใช่
โอ้ทุเรียนจะจัดการตัวเดียว
มันได้จ้องเอาตกตัวกันจ้องแต่ของตัวจ้องอะไร
โอ้โห อีสองโนโถ
เออตกช่อเหรอ
กู แรงกับรอ เป็นหม้อแล้วมั้ง <laughs> น้ำเดือนเฮล้นแน่นอนอ่ะ นี่จัดการตัวฮะจออะไร
นี่นะครับ ปลาที่หาได้ อื้อหือ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ถุงนี้ก็ใช่นะครับ ปลาทั้งนั้น อันนี้ก็ปลานะครับเนี่ย ด้วย อาวุธที่เราใช้หานะครับ หรือว่า วิธีหาของเรานะครับก็คือ นี่เลย หว่านแหนะครับคนหนึ่งแล้วก็ตาข่ายสองคนนะครับนี่ เมื่อกี้ผมใช้ตาข่ายลูกนี้นะครับผมใช้ลูกนี้ แล้วก็คนหนึ่งใช้ลูกนี้นะครับ สองคนใช้ตาข่ายหนึ่งคนใช้แห แล้วก็อีก สองคนนะครับใช้แว่น ส่องปลากับฉมวกนะครับ ก็ถือว่าพอได้กินอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ปรุงแล้วนะครับ
走了，我叫多起来修，路大。
นี่เลย นี่ปลาย่างนะครับแล้วก็อันนี้ต้มยำ
嗯，你先说啊，这套啊，你是累是？
后面点点累。
那么我搞搞不了嘛，这边打倒去了。
อืม
是吧？
สุกแล้วนะครับ กินข้าวกัน
สุกแล้วกินแล้ว
อืม
啊，哦，哎，
我叫
啊，好，他什么说啊？
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวหมดตายแล้วผมไม่เราผมไม่ไปเต้า
那正好这个搞，这个多少有个人不钱家的，嗯，啊，
来，好，
啊，好，好过来。
เอาเลย
嗯，没钱的。
อย่าเขาจ๋าเขาจ๋าเขาจะนอนบอกจ๋าก็ได้ก็หา ตัว
嗯，对，原来就要搞个，在他地方。
นี่เลยนะครับ ของแซ่บ กินข้าวตามนะครับไม่งั้นเนี่ยก้างติดคอ ตัวอย่างใหญ่
你看路口家吧，我不然要做那个你去哪个？
ก้างนะครับเนี่ย ไม่ระมัดระวังเนี่ยติดคอนะครับ
那那，หลักฐานเลยนะ
ให้ข้าวไอ้เต้านะครับ
蒙好别有是别就蒙的好嘛，知道这样。
ตอนนี้ผมก็กินอิ่มแล้วนะครับ แล้วก็มานั่งผิงไฟ ไม่มีไฟแล้วนะครับ เหลือแต่ถ่าน แต่ว่ามันก็ยังร้อนอยู่ รอกินข้าวให้อิ่มก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเดินกลับไปที่โป่งน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ไปยิงไปเอาปลาแถวนู้นนะครับ แถวนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมวางเอ็นดักปลาไปแล้วนะครับ ไม่มีปลาติดเลย ต้องรอดูว่าเดี๋ยวข้างบนนู้นเนี่ยจะมีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน หลังจากที่กินข้าวอิ่มนะครับ ก็มาชำแหละพวกปลาจากปลาพวงนะครับ นี่ตัวนี้ปลาพวง ตัวนี้ปลาจาก โอ้โห ปลาพวงตัวใหญ่นะครับเนี่ย คัดไซส์ทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยใช้แห มันก็เลยได้ตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้ แต่ว่าได้ได้ตัวแค่นี้แหละนะครับ ตัวใหญ่สุดละสามนิ้วนะครับ ปลาพวง ปลาจากก็ประมาณนี้นะครับ คัดไซส์เดินไปที่โป่งน้ำร้อนกันนะครับ ตะไคร่ของผมหรือว่าเอ็นดักปลาอยู่ในนี้นะครับ แถวนี้เนี่ยไม่มีปลาแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมมาดักไปแล้วรอบนึง ซึ่งมันไม่มีปลาติดเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจกันว่าไปที่โป่งน้ำร้อนนะครับ เดินนำไปหมดแล้ว ผมเป็นคนปิดท้าย
นี่นะครับ พนมกรไปตัดไม้ไผ่เพื่อไปดักตะไคร่ต่อนะครับ มองไม่เห็นไกลเกินไอ้เต้ารีบเกินไอ้เต้าวิ่งกลับมาอีกแล้ว เต้าลุยเอาเลยลุยแม่น้ำอยู่ข้างล่างนี้นะครับ
ก็ไปที่ร่างตาก็มั่งเดียว
ตาโมไล่หูหนูไปโอ้เขาหนูทางที่ได้ ไปดูจอมันรู้นะรู้
เขาไปขับไม่ตัวไปปองเป็นเทเป็นเดินตัวช้างหนูอย่าขอทีอ่ะ
อ๋อ
เขาแต่เขาเลย
ขาเกิด ตอนนี้เนี่ยขาอ่อนหมดอะ น่องนี่ลอยเนี่ย โอ้ นี่เนี่ยยอตาหรอ เนี่ยสารละสุดมัน หอลงแล้วไอ้ตู้บังหมด
ลงไปนะครับ บ่งน้ำร้อนบ่อน้ำพุร้อนนะครับก็อยู่ข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวก็ป่งเดี๋ยวก็บ่อนะครับ นั่นแหละน้ำร้อนเหมือนกันนะครับ โอเคก็ตอนนี้ก็ หาปงหาปลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปถึงตรงจุดน้ำพุร้อนเนี่ย ผมก็ค่อย ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยแบตจะหมดนะครับเดี๋ยว เหลือ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตีกลมๆว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวถึงตรง บ่อน้ำพุร้อนเนี่ยผมค่อยอัดให้ดูอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ บางทีพวกผมเนี่ยก็อาจจะอาบน้ำพุร้อนด้วยนะ เพราะว่า มันจะได้แก้โรคอะไรหลายๆอย่างนะครับตามความเชื่อของคนโบราณนะ โอเคไว้เจอกันตรงบ่อน้ำพุนะครับ
เออ
มาถึงน้ำร้อนแล้วนะครับ
这样罗，
อาบเพื่อสุขภาพ
这样罗也是从小我来说。
อืม
หลังจากที่ออกจากบ่อน้ำพุร้อนนะครับออกมาข้างบนนี้ ก็เมื่อกี้ลุงยุทธนะครับ หว่านแหได้ปลาพวงตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาบักหำ อืมอันนี้ ปลาอะไรเนี่ยปลาม่ำนะปลาม่ำ ตัวใหญ่ พอสมควร นี่นะครับสองตัวปลาม่ำแล้วก็อันนี้ปลาจาก ใส่ถุงแล้วก็กลับบ้านนะครับ เอาละครับทุกคน ก็ หลังจากที่ อาบน้ำพุร้อน แล้วก็ หว่านแห สองสามแห จากนั้นตอนนี้ก็ ขึ้นเขากลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเขา แดดกำลังแรงเลยนะครับ ผมเนี่ยนำเป็นคนแรก ส่วน พวกพวกก็ตามหลังนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาหาปลา กินมื้อนึง กินปลาสดมื้อนึงนะครับ สดๆจากน้ำ ลำธาร ของป่านะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หอบแล้ว ก็ไปละนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมจะ ถ่ายให้ทุกคนดูนะวิวตรงนี้ นี่เลย โคตรลึกนะครับเป็นเหว ตัดลงไป แดดก็ยังแรงนะครับ โอ้ โอเค เดินทางต่อ ระหว่างทางเดินขึ้นมา ก็ มีมะกอกป่านะครับ ตกหล่นตามพื้น ต้นก็ต้นนี้นะครับนี่ ต้นนี้เลย มี ตกหล่นตามทาง เน่าลูกนี้ กลิ่นหอมเลย เน่าเสียหมด ตรงนี้ก็เสีย เสียหมดเลย ตรงนี้ยังพอได้อยู่ ผมจะลองชิมนะครับ หอม หวานมาก นี่ เก็บไว้ได้กินตามทางขึ้นไปนะครับ โคตรหวาน เอาใหม่ลูกหนึ่ง
เอาตัวเองไม่รอดแล้วไปละ
走了，就走了，就这追了，就走了。
หวานมาก ไป